สวัสดีนะคะ พบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะคะ วันนี้ก็พาน้องมุกออกเดินเล่นนะคะ ยามเย็นๆนะคะ อากาศดีดีนะคะ อากาศดีๆนะคะ นู่นนะเดินไปนู่นแล้วนะ <laughs> สาวน้อยของเราเดินออกกำลังกายบ้างเนาะ ก็เดินออกทุกวันนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายลงนะคะ วันนี้ก็นะคะบรรยากาศดีก็เลยแม่ควานก็เลยนะคะมาถ่าย ให้ทุกท่านได้ชมกันเนาะ นะคะ เดินไม่ทันน้อง <laughs> เดินไม่ทันนะคะ
เนี่ยกลับบ้าน
ตอนนี้
ได้
อุ้ยอุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เยอะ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 
อย่าลงน้ำนะอย่าลงน้ำนะขึ้นมาไม่ได้นะลำบากรถแมคโครนะ
เฮ้ย
โน่นนะคะกำลัง
เดินมาแล้วไม่อยากกลับบ้าน
เดินมาแล้วไม่อยากเดินกลับนะคะ
ถึงฤดูการทำนาแล้ว
ถึงฤดูกาลแล้วเนาะถึงฤดูการทำนาแล้วนะคะรถไถเต็มเลย 3-4 คัน3 คันอยู่นี่
แล้ว
นะคะ พาเดินเล่นนะคะ ชิลๆสบายๆนะอากาศเย็นๆเนาะ เป็นยังไงบ้างไปสัมภาษณ์สาวน้อยของเรา เป็นยังไงบ้างเนาะ
สนุกแล้วไม่อยากกลับบ้านแล้ว
เอ้า ไม่คุยกับเราเลย
หนูไม่อยากกลับบ้านแล้ว
ไม่คุยกับเราเลย
หนูจะไปไหนลูก
เราจะไปไหน
หนูจะไปไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
ทำไงเสียงอ่ะเสียงออกโอ้ทำไงก่อนเสียง จบนะ
เขาห่อเสบียงมาให้กินด้วย เขาห่อเสบียงมาให้กินด้วยนะคะ
กลับบ้านดิ
ดูบรรยากาศดีดีนะคะวันนี้ ไม่ร้อนนะคะ
นู่นนะครับบ้านน้องมุกครับ
บ้านน้องมุกหลังคาเขียวอยู่นู่นนะคะ ก็นี่แหละนะ
กลับบ้าน
บรรยากาศดีๆนะคะบรรยากาศทุ่งนาสวยงาม <laughs> จะไปไหนกัน
เยอะ
กลับบ้านแล้วใช่ไหม
เดินเล่นยากกลับบ้าน
เดินเล็มหญ้านะคะ ก็พาน้องเดินออกกำลังกายบ้างเนาะนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆเนาะแบบค่อนข้างแบบว่า
เดี๋ยว ถึงเวลาหน้าทำนาแบบ
บรรยากาศดี ดี ถึงเวลาหน้าทำนาเนาะก็จะเขียวหมดเลยนะแถวนี้เนาะ
ข้าวเต็มทุ่งนาเลยโอ้สุดยอด
เขียวสวยมากนะคะแถวนี้
มันจะวิว
บางท่านอาจจะอิจฉาเราเลยนะแต่ว่า <laughs> เนาะไม่รู้จะยังไงเนาะเดี๋ยวรอดูนะคะ ตัวเองทำอะไรอ่ะ หากินเครือ เอ้า เดินหนีเราช่างงั้น
เยอะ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 
<laughs>
มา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 ตัวมา
เดินใกล้เดินใกล้เขาก็หันหน้าหนีซะงั้นนะ
โอ้ยมานี่มา มาสัมภาษณ์หน่อย
มาสัมภาษณ์หน่อยเป็นยังไงบ้างวันนี้นะ
ให้สัมภาษณ์หน่อยเป็นยังไงอยากไปไหน
<laughs> เป็นยังไงบ้างวันนี้
ทำไมเดินไปไหน
ไปไหนละ
โอ้ยฮะ
<coughs> ไปไหนละไปไหนละ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันจะกิน
อืม
ไป
อืม
ไป
เป็นยังไงบ้างสาวน้อย เป็นยังไงคะ ขอสัมภาษณ์หน่อย
สนุกไหมคะ
<laughs> สนุกไหมคะ
เยอะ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 
ไม่ยอมกลับนะคะ <laughs> ไม่ยอมกลับแล้วนะ
เยอะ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 
กินเครือ ตอนนี้ไม่ค่อยมีหญ้ากินนะคะ ไม่ค่อยมีหญ้าเล็ม ก็มีเครือนี่แหละนะคะ นิดๆหน่อยๆ กินทั้งวันนะคะ ไม่ใช่อะไร กินทั้งวันเลย <laughs> กินทั้งวันเลยนะคะ ไปไหนคะ ท่านจะไปไหนคะ
เยอะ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 
นั่น
ฮ่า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 
เดินหนีเราไปซะงั้นนะคะ
ไอ้กาได้เยอะ
ไม่ยอมกลับบ้านนะคะ เพราะควานพากลับก็ไม่กลับนะคะ วันนี้ไม่กลับนะคะ
เฮ้ย
<laughs> ต้องหลอกล่อ หลอกล่อนะคะ มีอาหารให้กินหนูก็กลับนะคะ ถ้าไม่มีหนูก็ไปนะ ไปละ ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไอ สวัสดีค่ะ หืม <laughs> ควานให้เดินก่อนก็ไม่ไป <laughs> แล้วควานให้เดินก่อนก็ไม่เดินก็ไม่ไปนะคะ ให้เขาเดินก่อนเขาก็ไม่เดินนะคะวันนี้ ให้เขาไปก็ไม่ไป <laughs> หนูจะเดินตามหลังหนูอยากกินอุ้ย อึทำไมใหญ่แท้อึอะ วันนี้หนูกลัวรถไถหนูไม่กล้าเดินไกล หนูกลัวรถไถ รถไถเยอะมาก <laughs> หนูกลัว หนูไม่ไปก่อนหรอกพ่อ ลมเย็นนะลมสบายมากนะวันนี้ ปกตินะคะปกติก็จะร้อนนะคะ
ตากัน ย่ายข้างหลังตา
ทำอะไร ทำอะไรคะ
ไปไปไป
ไม่ยอมเดินไปไกลนะคะไม่ยอมเดินไปไกลเพราะควานเลย กลัวรถไถนะคะไม่ใช่อะไร <laughs> รถไถอยู่ข้างหน้านู่นนะคะไม่กล้าเดินไป เราต้องเดินไปด้วยกันเนาะ โอ้ยวิ่งตามแล้ววิ่งตามแล้ว วิ่งตามแล้ว วิ่งตามแล้ว โอ้ยวิ่งตามแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ย วิ่งตามแล้วนั่น แล้วควานวิ่งหนีก็วิ่งตามแล้วนะคะทีนี้ วิ่งหนีก็วิ่งตามแล้ว ไปแล้วไปแล้วนะคะ ไม่ค่อยกล้าเดินไกลเพราะควานเท่าไหร่กลัวรถไถนะคะรถไถมีหลายคันด้วยตรงนี้มี3คันนะคะ น้องก็กลัวนะคะ ก็จะแบบว่าถ้าอยู่กับควานก็ อุ่นใจ เดิน เพราะควานเลี้ยวไปทางไหนก็เลี้ยวไปด้วย เดินซัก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 ไปตามนะคะ <laughs> อ่ะ หยุดก็หยุดไม่เดิน <laughs> หยุดก็หยุดด้วย เดินก็เดินด้วยเลี้ยวก็เลี้ยวด้วยนะคะ ไม่ยอมไกลกันเลยนะคะ อ่ะถอยหลังถอยไหมถอยไหม <laughs> หยุดเอาหายหายควานหายเอาควานไปไหน เอา พ่อหนูไปไหนเนี่ย เอาหาไม่เจอเอาเล่นซ่อนแอบกันที่ตูดน้องแล้ว <laughs>
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเอ้ยเนาะ
อุ้มกลับบ้านได้ไหม
อ่ะวิ่งแข่งกันสิใครจะถึงก่อนใคร <laughs> วิ่งแข่งกันละบัดทีนี้ วิ่งแข่งกันนะฮะ โอ้ยตัวอ้วนวิ่งไม่ทันก็หรอกวิ่งไม่ทันควานหรอกอ้าวเลี้ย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 ว <laughs> วิ่งไม่ทันก็จะเลี้ยวอย่างเดียวคอยดูว่าจะเลี้ยวหรือไปตรง <laughs> ฮะ หนูไม่อุ้มหรอก <laughs> หนูหนัก เอา <laughs> ทิ้งใส่ถนนเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> กินยาเขา กินยาเขา ถอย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  เอาหันมาไหมอ่ะ <laughs> น้องมุกวิ่งไม่เร็วนะคะ <laughs> วิ่งช้านะคะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะดูตูดดูตูด <laughs> ดูตูดนะคะ ตอนนี้ก็เดินกลับบ้านแล้วนะคะ ไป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 กลับบ้านไป ไปกลับบ้านไปไปไปเร็ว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 
นี่
เร็ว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 
โอ้ไม่สนใจ
ไม่สนใจควาน
เจอกองสับปะรดใหญ่ มา กองสับปะรดน้องก็จะหมดแล้วนะครับผม มา
นี่เขาอยู่นี่เขาไม่สนใจควานเลยนะ <laughs> หนูมีอะไรกิน
ไม่สนใจเลยเกินกองสับปะรดไม่สนใจเก็บมากินด้วยเก็บมากินด้วย เก็บมาด้วยเก็บมาด้วยเก็บเอา โอ้เก็บเยอะๆนะวะ
เก็บแค่นั้น เก็บแค่นั้นก็นะคะแค่นั้นแหละ ดูฟ้าแลบแล้วนะคะ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านนะคะ ค่ะ บ้านเราค่อนข้างร่มรื่นนิดนึงช่วงหน้าฝน ไม่ใช่หน้าฝนสิหน้าแล้งแต่ว่าพายุเข้าบ่อยนะคะช่วงนี้ก็ร่มรื่นนิดนึงนะคะ ต้นไม้ค่อนข้างใบเยอะนะคะดู ตรงนี้ก็จะได้ร่มช่วงบ่ายนะคะ บ้านน้องก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ บ้านน้องก็เสร็จแล้วนะคะ จ้าสัมภาษณ์หน่อยนะคะเป็นยังไงบ้างวันนี้สนุกสนานไหมคะ
วิ่งออกกำลังกายด้วย
<laughs> สนุกสนานไหมคะ
สนุกไหมขอบคุณค่ะลุงมัน
สนุกไหม
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
เสียงไงเสียงลุง
สนุกค่ะ
ดังๆนี่
<laughs> จ้าก็นะสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะฝากน้องด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากน้องด้วยจ้าฝากน้องด้วยสิคะ น้องมุกของเรานะคะฝากน้องด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะช่องพังน้องมุก Family นะคะสวัสดีจ้า
ลุงสวัสดีค่ะ กด